วันนี้นะคะเราจะ พามาดูนะคะ มัดกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับอาการสะบักจมนะคะ หรือโรคภาษา อังกฤษนะคะก็คือ scapulocostal syndrome นะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามัดกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับสะบักจมจะมีอะไรบ้างนะคะ นี่ อันแรกเลยก็คือมัดกล้ามเนื้อนะคะนี่ levator scapulae นะคะ มันจะเกาะอยู่ที่ตรงนี้ occipital condyle นะคะ ก็คือท้ายทอยนั่นเอง แล้วก็จะมาเกาะกับตรงนี้ มุมของกระดูก scapula หรือว่ากระดูกสะบักนะคะ ตัวนี้ทำหน้าที่ยกสะบักขึ้นนะคะ เวลาถ้ามีอาการสะบักจมเราก็ต้องเคลียร์มัดกล้ามเนื้อตัวนี้ด้วยนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อ rhomboid rhomboid ก็ข้างบนมันจะเป็น minor ข้างล่างมันจะเป็น major นะคะ rhomboid เขาก็จะติดนะคะกับแนวกระดูกสันหลังนะคะ transverse process ของกระดูกสันหลังตรงนี้นะคะ ช่วงอก นะคะ แล้วก็มาติดขอบสะบักนะคะ เวลาที่ สะบักจมเนี่ยเราต้องมาเคลียร์มัดกล้ามเนื้อ rhomboid ด้วย rhomboid เขาก็จะทำหน้าที่นะคะในการที่จะหุบสะบักเข้านะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อที่ติดกับตัว สะบักนะคะ อยู่บนด้านบนเขาเรียกว่า supraspinatus แล้วก็ด้านล่างก็คือ infraspinatus นะคะ ตัวนี้ แล้วก็อีกมัดนึงก็คือด้านล่างเลยก็คือจะเป็น teres minor teres minor จะติดขอบกระดูกสะบักนะคะ ด้านนอกนะคะ แล้วก็ไปติดกับหัวดุมของกระดูก humerus หรือกระดูกต้นแขนตรงนี้นะคะ เราก็ต้องทำการเคลียร์มัดกล้ามเนื้อทั้งหมดนะคะ ให้มีการยืดตัวออกนะคะ เพื่อลดอาการปวดจากอาการสะบักจมนะคะ หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษก็คืออาการ scapulocostal syndrome นะคะค่ะสำหรับวันความรู้วันนี้นะคะ เกี่ยวกับมัดกล้ามเนื้อที่ทำให้เกิดสะบักจมนะคะ เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยววันหน้า มาอัดคลิปให้ใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี